มาดูก่อนบ่ายคลายเครียดมุกปีนั่นเนี่ยเชิญยิ้มเชิญหาจะอยู่จนเป็นตำนานสร้างความสำราญสุขสันต์หรรษารุ่นใหม่รุ่นใหญ่ยังเก่ามุกไม่มีเก่าเขย่าลีลาเน้นเล่นให้ทุกตับเชิญชมเลยครับหาแน่แม่จ๋า ก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดจะเหงาจะเศร้าจะเครียดคลายความซีเรียสได้ทุกเวลาก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายจะคลายความเครียดให้หายซีเรียส เพื่อคุณได้หา ท้ายสุดเลยนะครับ เป็นสปอนเซอร์รายใหญ่และก็อารมณ์ดี นะครับซึ่งสนับสนุนรายการมวยในวันนี้ ให้พวกเราได้มีถ่ายทอดสด ทั่วประเทศและก็ทั่วโลก767ประเทศทั่วโลกนั่นก็คือเจ้าของน้ำปลาร้าอารมณ์ดีของเชิญยิ้ม
เข้ามาด้วยเหรอ
นะครับ ปรบมือดังๆให้กับ ลุงโทนี่
สวัสดีค่ะ
และนี่คือเจ้าของน้ำปลาร้าอารมณ์ดีนะครับน้ำปลาร้าเชิญยิ้ม
คุณขาเขามาส่งแก๊สเหรอคะ
เฮ้ยนี่เจ้าของบริษัทน้ำปลาร้าเชิญท่านประธานกล่าวอะไรให้กับท่านผู้ชมทางบ้านนะฮะอยากจะฝากอะไรไว้เกี่ยวกับน้ำปลาร้าเชิญเลยครับ
น้ำปลาร้าปรุงรสต้มสุกตาเชิญยิ้ม
ครับ
น้ำปลาร้าอารมณ์ดีสะอาดอร่อยเข้มข้นทุกเมนู
ไอ้น้ำปลาร้าเชิญยิ้มนี่เป็นยังไงฮะทำมาจากปลาอะไรนะครับ
น้ำปลาร้าปรุงรสต้มสุกตาเชิญยิ้มน้ำปลาร้าอารมณ์ดีสะอาดอร่อยเข้มข้นทุกเมนู
หาซื้อได้ที่ไหนครับ
น้ำปลาร้าปรุงรสต้มสุกตาเชิญยิ้มน้ำปลาร้าอารมณ์ดีสะอาดอร่อยเข้มข้นทุกเมนู
และใครกินไปแล้วรู้สึกติดอกติดใจจะไปหาซื้อหามาขายได้ไหมครับ
น้ำปลาร้าปรุงรสต้มสุกตา
อะไร ปลาต้มสุกอะไร
บอกเด็ก
สามอันเนี่ย สามอันเนี่ยถามไปสามคำถามปลาอะไรขายที่
คือ ก็เขาให้บทมาแค่นี้เขาให้ท่องมาเนี่ยท่องมา3 วันแล้วส่งบทให้ นี่มาให้กระบุญแล้วมาจากเพชรบูรณ์แล้วมาตรงนี้แล้วอะไรนักหนาให้มาเนี่ยท่องอยู่แค่เนี้ย แล้วก็เนี่ย
เอา
แล้วเนี่ยอะไรนี่เล่นตั้งนาน บทส่งแค่นี้โอ้ยตาย ตาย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 อะไรก็ไม่รู้
ก็พูดอย่างอื่นก็ได้อะน้ำปลาร้าอารมณ์ดีอะไรอะ
ก็เนี่ยกับน้ำปลาร้าเนี่ย
แล้วทำไมต้องไปพูดอย่างอื่นผมก็บอกว่าเออขายที่ไหน
ก็เขาท่องเขาให้มาแค่นี้ เนี่ยให้ท่องบท3 วันส่งบทให้ อ่ะ ท่องเนี่ยขึ้นมาปุ๊บอ่ะท่องตามนี้ท่องก็ท่องตามนี้มาให้กระบุญแล้วพอ ไป
เฮ้ยลุง ทีหลังไม่ว่างไม่ต้องมางุ้ยไอ้หน้าหมี
คุณขา ต่อยตอนไหน
จะหลับแล้วค่ะ
คุณขาฉันก็อยากจะบอกฉันก็ไม่เคยถ่ายอะไรนานขนาดนี้มาก่อนเลยค่ะ
ตอนนี้ได้ต่อยแล้วแต่ก่อนที่จะได้ต่อยพบกับกรรมการกิตติมศักดิ์ก่อน
มีอีกเหรอคะ คุณขา
คนนี้เขาเป็นกรรมการค่ะ
นี่นะฮะ เอาละครับท่านผู้ชมท่านผู้เกียรติทุกท่านนะครับก่อนที่จะพบกับการแข่งขัน มวยหญิงตับจากในวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณนะฮะ ขอกราบขอบพระคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนั่นก็คือน้ำปลาร้าปรุงรสต้มสุกตราเชิญยิ้มน้ำปลาร้าอารมณ์ดีสะอาดอร่อยเข้มข้นทุกเมนูผลิตจากปลาทะเลและวัตถุดิบจากธรรมชาติเก็บไว้ได้นานสามารถปรุงรสได้ทุกเมนูทั้งต้มยำตำแกงเมนูไหนก็อร่อยซื้อกินเองก็ได้รับมาขายก็รวยกลับมาสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาชมการแข่งขันมวยตับจากครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราจัดเวทีกันไปที่เรียบร้อยแล้ว
ครับ
นี่ก็คือมวยหญิงตับจาก
ต่อไปนี้เป็นการชกกันระหว่างน้องพลอยใสกับน้องยุกยิกเป็นมวยตับจากก่อนอื่นนั้นเราขออนุญาตปิดตาก่อนพร้อมแล้วยกที่หนึ่ง
ครับ
เป็น
ครับ หาเสียงนะฮะย้ำหาเสียงอยู่นะครับ ว่าคู่ต่อสู้อยู่ไหนอุ้ยลองโดนไปแล้ว
ยับระวังนะไฟแดงระวังให้ดีตอนนี้
เอาละฮะโดนเอ้ย หาไม่เจอ
น้องเงินยับอย่ายับ
หาไม่เจอ หาไม่นี่นะนี่นะโอ้ยเล่นเป็นมิสเตอร์บีนเลย เข้ามุม
พี่ขา
อะไร
มีอะไรน้อง เปิดตาแล้วเปิดตามีอะไรฮะ
ดิฉันขอได้ไหมคะ
มีอะไรลูก ขออะไรครับผิดที่ปิดตา
ได้ขอเปลี่ยนกติกาหน่อยค่ะ
เอาเปลี่ยนกติกายังไงอะ
ดิฉันไม่ได้ชกมวยตับจากมานานแล้วค่ะ
อ้าวไม่ชกตับจากแล้วยังไง
เอาขอเป็นอย่างอื่นเถอะมวยแบบปกติอะค่ะ
อ้าว ถ้าเป็นอย่างอื่นก็ได้เดี๋ยวเราลื้อเอาจากออกไปเลยแล้วต่อยแบบมวยไทยกันไปเลย
นี่ลงทุนไปตั้ง 3,500 เอามาให้เหยียบเล่นแจ๊กแจ๊กตุ๊กติ๊กนี่เปลืองเงินบริษัทนะเนี่ย
นี่ 3,500 เหรอ
เท่าไหร่นะคะ
3,500
3,500ทำไมไม่เปลี่ยนเงินซื้อที่ปิดตาใหม่ล่ะคะ ราคาก็แพงเนี่ยเหม็นอย่าง
มันชื้นมันชื้น
เหม็นเหม็นอย่างกับเส้นขนมจีน
คุณเชื่อไหมนี่ขนาดฉันถอดแล้วยังเหม็นอวนอยู่เลยฉันงงเลยค่ะ
เดี๋ยวมีน้ำล้างหน้าให้เดี๋ยวมีน้ำล้างหน้าให้
เอาละครับท่านผู้ชมท่านผู้มีเกียรตินะฮะตอนนี้มวยหญิงทั้งสองท่านบอกว่าตับจากอันนี้นะฮะมันต่อยกันยากเกินไป
เอาเก็บไว้ไปดมที่บ้าน
เพราะว่าเป็นมวยใหม่ด้วย
ใช่
เราจะเปลี่ยนกติกาการชกใหม่จะให้ชกกันแบบ
มวยไทย
มวยไทยมวยไทยนะครับขอเวลาสักครู่เคลียร์เวทีแป๊บเดียวเดี๋ยวพบกับมวยไทยหญิงครับ
ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
โอ้ยหอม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 น้ำปลาร้าเชิญยิ้มโอ้ย
โอ้โหพี่ ตำอะไรอยู่คะกลิ่นหอมหอม
<laughs> ตำส้มตำใส่น้ำปลาร้าเชิญยิ้มครับผม
โอ้ นี่น้ำปลาร้าเชิญยิ้มเหรอคะ
แม่นแล้วครับแม่นแล้วครับนี่ครับน้ำปลาร้าเชิญยิ้มเป็นน้ำปลาร้าปรุงรสต้มสุกตราเชิญยิ้มครับสะอาดอร่อยเข้มข้นทุกเมนูแหละครับ
โอ้โหอย่างนั้นอย่างนี้ต้องลองเลยค่ะ หนูเอาตำหอยดองใส่น้ำปลาร้าลาบปลาดุกแล้วก็น้ำปลาร้าเชิญยิ้ม1 โหลค่ะ
ได้ครับเดี๋ยวจัดให้นะครับ
พี่คะน้ำปลาร้าเชิญยิ้มทำมาจากปลาอะไรคะ
ทำมาจากปลาทะเลครับและวัตถุดิบทำจากธรรมชาติสามารถเก็บไว้ได้นานด้วยนะครับทำอาหารได้หลากหลายเมนูรูปแบบเช่นต้มยำตำแกงละครับผม
โอ้โหจัดมาเลยค่ะ1 โหลค่ะ
ได้เลยครับได้เลยครับเดี๋ยวจัดให้ได้ครับนี่แล้วจะบอกให้นะครับว่าตอนนี้น้ำปลาร้าเชิญยิ้มของพวกเราเนี่ยมีจำหน่ายแล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาทั่วประเทศฟู้ดแลนด์วิลล่ามาร์เก็ตลอสันแม็กมาร์ทในปั๊มพีทีและร้านสะดวกซื้อทั่วไปแล้วครับ
ได้ค่ะ โอ้โหสุดยอดเลยค่ะพี่
ครับเดี๋ยวจัดให้จัดให้เป็นนางรอดเลยครับนางรอดเลยครับ
ค่ะ
ตาย นี่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวค่อยเมาเดี๋ยวค่อยเมา
โอ้โห อะไรเนี่ย โอ้โห โอ้โห นี่นัตตี้ประโคมจนหน้าแน่นแล้วนะคืนนี้จะไปเที่ยวไหนหรอ
กระต่ายไม่ได้ไม่ได้ฉันไม่ใช่คนเที่ยวนะจ๊ะนี่เพื่อนโทรมานี่ฉันบอกปัดตลอดเลย
ปัดไม่อยากไปอะหรอ
เดี๋ยวขอปัดแก้มแป๊บหนึ่งจองโต๊ะรอเลย
อ้าว <coughs> ขอโทษนะครับน้องสาวคนสวย ไม่ทราบว่า มีแฟนหรือยังครับ
พี่จะจีบหนูเหรอ
จะจีบเหรอขออนุญาตดูใบหน้าสักนิดนึง <laughs> พี่ไม่จีบพี่ถีบดีกว่า
โอ้โห เกือบโดนหน้าเลยพี่
หน้างอเป็นมะม่วงเลย หยอกเล่นไงคนสวยๆแบบนี้ก็ต้องหยอกกันหน่อยสิคะ นี่ คนอะไรไม่รู้ดูช่างสวยเลิศ
โอ้ยก่อนนี่ก่อน
ปากอิ่มเอิบเป็นกระจับรับใบหน้า อยากจะชวนเธอเป็นคู่ชมสมอุรา แต่พอรู้ว่าเธอเป็นตุ๊ดสุดเศร้าใจ นี่น้องสาว
จ๋า
นี่น่ารักกันนะเนี่ย
จริงเปล่า
ไปเที่ยวกับพี่ไหมล่ะ
โอ้ยเกะนะเกะนะ
อุ้ยจะชวนพี่ไปคาราโอเกะ
ไม่ใช่พี่เกะกะขวางทาง
จะไปทางอื่นจะไปไหนก็ไปด้วยกันสิ
หยอกเล่น
นี่ พี่คะ
ครับ
ย่อลงมาหน่อยได้ไหมคะ
ให้พี่ย่อ
ค่ะ
นี่ย่อกับยืดพี่ก็ไม่ต่างกันนะ
โอ้ยต่างค่ะย่อลงมาหน่อย อุ้ยได้แล้วนี่พี่คะ หน้าเหมือนกันมากเลยอะ
จริงปะเนี่ย
จริง
นี่เราสองคนหน้าเหมือนกันเหรอเนี่ย
เฮ้ย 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 ตัวอะไรพ่อร้านก้อยอะ
ไม่สวยเลย
เวทีตับจากเป็นมวยไทยกันแล้วนะครับแต่ก่อนอื่นนะฮะต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนนั่นก็คือน้ำปลาร้าต้มสุกนะฮะน้ำปลาร้าต้มสุกตราเชิญยิ้มน้ำปลาร้าอารมณ์ดีนะครับเราจะตัดจากบลูซน้ำปลาร้านะฮะสะอาดอร่อยเข้มข้นทุกเมนูขึ้นไปบนเวทีเลยครับพบกับคุณตีครับ
แล้วครับ ตอนนี้เราจะเปลี่ยนกติกาจากมวยตับจากเป็นมวยไทยนะครับมวยไทยเตะต่อยเข่าศอกได้หมดเลยนะครับแต่ว่ากติกาต้องดูแลกันนิดนึงห้ามต่อยใต้เข็มขัดห้ามด่าพ่อด่าแม่กันห้ามยืมตังกันบนเวทีเข้าใจไหมครับพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วเข้ามุมเข้ามุมเข้ามุมไหว้ครูก่อนใจเย็นใจ
ใจเย็นครับ
เย็นเข้ามุมก่อน
คอยสายใจเย็นลูก
เข้ามุมก่อนคอยสาย
ให้กับไฟแดง
ไฟแดงไหว้ครูก่อนครับ
โชว์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยหมัดเท้าเข่าศอกก่อนจะเริ่มชกกันนั้น ชมการไหว้ครูสวยๆจาก น้องยุกยิกครับ นะครับเดินย่างสามขุมเข้าไปนะครับ นี่คือการไหว้ครูที่สวยสดงดงามหาชมที่ไหนไม่ได้
อ่อนช้อย
นะครับอยากจะให้โลกได้รู้นะครับ มวยไทย
มรดกไทย
มรดกไทยมรดกโลก
ลูกฉันลูกฉัน
อันนี้เป็นการยั่ว โมโห ให้กับคู่ต่อสู้
ทำลายสมาธิ
เป็นการไหว้ครูแบบมวยหญิง อาจจะดูเซ็กซี่ นะครับอาจจะไม่เข้มแข็งเท่ากับมวยชาย นะครับนี่คือสาวน้อยป่าแป้งครับสาวน้อยป่าแป้งนะฮะนี่สาวน้อยป่าแป้งนะครับ และเดินย่างสามขุมเข้าไปเป็นการท้าทายคู่ต่อสู้ ครับผมยกสูงสูงนะฮะแต่ก็อารมณ์ดีนะฮะยกขา แล้วก็ยังยิ้มให้คู่ต่อสู้เป็นการทักทายยิ้มฟันออกมา
ไม่ใช่
นี่ คู่ต่อสู้เห็นแล้วก็ชื่นชอบ
ชื่นชม
ป๊าบนี่ท้าทายนะฮะยักหน้าเชิญชวนเชิญชวนเอาไหมเอาไหมเอามา น้ำเงินบอกอย่ามายุ่งครับระวังตัวนั่นแหละ
เลื้อย
หลอกล่อ
พลอยใสทำเป็นไม่สนใจ
แต่ฝ่ายแดงก็ไม่สนใจนะครับหลอกล่อไปแล้วก็วางเท้าปั๊บเฮ้ยเฮ้ยไป
ลูกฉันลูกฉัน
ยัง
เดี๋ยว
ใจเย็นอย่าโมโห เนี่ยมันยั่วยวนจนเกิดโมโหกันใจเย็นครับ
ใจเย็น ใจเย็น อันนี้เวทีมวยนะครับไม่ใช่ท้องนา
เฮ้ย อุ้งอิง ยุกยิกเรียบร้อยแล้วฮะใจเย็นฮะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
พี่ทำไมเขาจะบินแล้วอ่ะ
ใจเย็น ใจเย็นใจเย็นยุกยิกเรียบร้อยเชิญนั่งครับ
เข้าที่นะ เชิญครับ
ต่อไปฮะ ฝ่ายน้ำเงินไหว้ครูครับน้องฟ้าใสเชิญครับ
พลอยใส อ๋อต้องไหว้มุมก่อนไหว้มุมก่อน
ก็เรียกว่าไหว้สี่ทิศครับมาแล้ว ยั่วนะฮะ นี่มาเนี่ย
หนุมานถวายแหวน โอ้โห ไม่รู้ไปเรียนมาจากไหนไอ้ท่าไหว้เนี้ย
โอ้โห
อันนี้เหมือนแบบตัว
เฮ้ยโอ้โห
ไอ้เท่งเหยียบ โป๊ะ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  หอกพวกกษักเอ้ย
โอเคพี่ว่าพอดีกว่า โอเคนะครูมาแล้วนะฮะเชิญเลยครับ
เชิญนะครับพร้อมไหมครับพร้อมแล้วนะครับ
พร้อมค่ะ
เหนื่อยไหมครับไม่เหนื่อยนะครับถ้าไม่เหนื่อยแล้วเราจะชกกันทั้งหมด70ยกนะครับ แต่นี่เกรงว่าเวลามันจะกินเวลาเราเหลือ
3
3ยก
ครับ
โอเคนะครับเอาแค่3ยกพร้อมแล้วนักมวยทั้งคู่กลางเวทีชกยกที่1ฝ่ายน้ำเงินกับฝ่ายแดงจดจดจ้องจ้องอยู่จดจดจ้องจ้องนะครับฝ่ายแดงฝ่ายน้ำเงินจะเย็บฝ่ายน้ำเงินเย็บไม่ได้เย็บไม่ได้ฝ่ายน้ำเงินหลบไปหลบซ้ายหลบซ้ายหลบซ้ายเอาละครับเต้น footwork กันต่างคนต่างเต้น footwork แล้ว เอาละครับโอ้โหดูที่ครับมันจะเป็นไงคู่นี้มีน็อกแน่ๆมีน็อกแน่ๆมีน็อกมีน็อก โอ้ย อะไรเนี่ยครับคุณเมธา
อะไรผมก็เป็นกรรมการห้ามไง
กรรมการคุณต้องอยู่ห่างๆไม่ใช่ไปอยู่ขวางทาง
คุณขา
ฮะ
บอกคนมาเวทีละมงอยู่นู้นค่ะ
ครับ
มา ลูกแม่สู้ลูกแม่สู้ อย่าไปยอมแพ้กันนะลูก
ต่อยขวาประเด็นต่อยขวา ต่อยขวาต่อยซ้ายต่อยขวา เตะขวา เตะซ้ายไปต่อยขวาต่อยซ้ายแฝงหมดเชิญครับมุมครับ
ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
ว้ายตายแล้วตู้กาแฟเชิญยิ้มกาแฟอารมณ์ดี อุ้ยมีกาแฟ ชาไทยโกโก้ชาเขียว10 บาทเอง หยอด ครึ่ง กินกาแฟดีกว่าโอ้โห เลิศมากมีจอ LCD ด้วย
ใช่แล้วครับถ้าหน่วยงานบริษัทห้างร้านไหนสนใจนำไปให้บริการลูกค้าสามารถเปลี่ยนแปลงรูปแบบสติกเกอร์บนตู้ให้เป็นแบบที่คุณต้องการได้ในราคาพิเศษส่วนอพาร์ตเมนต์หอพักสามารถนำไปต่อยอดธุรกิจสินค้าผ่านตู้นี้ได้เลยนะครับ
โอ้เลิศมากเลยค่ะ
ตอนนี้ก็มีแบบผ่อนนะครับโทรไปเลยที่เบอร์ 02-538-1555 หรือ Facebook กาแฟเชิญยิ้มครับ
อุ้ยสนใจค่ะเดี๋ยวดิฉันจะไป inbox หรือว่าโทรหานะคะ
ครับผม
ค่ะ ได้พอดีเลย หอมมากขอนั่งหน่อยนะคะ
เชิญนั่งเลยครับ
อ้าวทอมนั่งกินกาแฟเชิญยิ้มอยู่นี่เอง
อ้าวพี่คิงเป็นไงบ้างเนี่ยไปไหนมาคะ
พี่ก็ไปหาหมอดูที่ทอมแนะนำมาให้พี่ไง
อุ๊ยตายแล้วแล้วหมอดูว่าไงบ้างอะ
หมอดูเขาก็ทักว่าช่วงนี้พี่อย่าขึ้นรถไฟนะเพราะพี่จะมีเคราะห์
เพราะอะไรคะ
รางไม่ดี
จะบ้าเหรอคะรางรถไฟ
เฮ้ยแต่พี่ก็เพิ่งฟาดเคราะห์มาจริงๆนะเว้ย
อ่ะขอเคราะห์อะไรเล่าสิ
ก็เมื่อวันก่อนอ่ะพี่ไปซื้อหมูปิ้งกับแฟนพี่แล้วแฟนพี่ก็ถือหมูปิ้งอยู่
ค่ะ อืม
ไม่รู้มอเตอร์ไซค์อ่ะมาจากไหนความเร็วสูงเลยชนตู้มเลย พี่นี่ตกใจตะโกนไปสุดเสียงเลย
ที่รักเป็นไงบ้าง
หมูปิ้งฉัน
โอ้ยทุเรศจริงๆเลยว่าแต่ซื้อหมูปิ้งมากี่ไม้
ไม้เดียว ถึงมันชนไปมันก็กินไม่อิ่มหรอก
เพราะอะไรอ่ะ
ข้าวเหนียวอยู่นี่
มันชนมันไม่ใช่รักหมูปิ้ง คนละมุกกัน โอ้ ไม้10 บาท
พี่เลี้ยงไป ให้พี่เลี้ยงได้ดูแล นะครับโอ้โหนักมวยหญิงเนี่ยมันก็จะอาจจะไม่อึดเหมือนนักมวยฝ่ายชาย
ทำนี่เป็นต่อนะ เป็นไปต่อจะเข้าไปนะ1,200เลย
นะครับ
มันจะร่วงแล้วมันจะไม่ไหวแล้วยกนี้รู้เปล่าโอเคเลย
แต่เท่าที่ดูนะฮะฝ่ายแดงนะฮะยกแรกนี่จะได้เปรียบนะครับได้เปรียบฝ่ายน้ำเงินมากๆเลยดูนะฮะสภาพฝ่ายน้ำเงินเนี่ยนะฮะแล้วแพ้ ไปเกี่ยวอะไรกับเขา ต้องไปนู่นเดี๋ยวมีพี่เลี้ยง พี่เลี้ยงไปไหนอะ พี่เลี้ยงไปไหน
อ๋อ พี่เลี้ยงไปเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเขาอยู่ค่ะ
ไม่ได้มาดูแลเราเลยเอ้าพี่เลี้ยงลงเวทีครับ
ลงไปเลยครับ
พี่เลี้ยงลงจากเวทีครับลงจากเวทีครับไปเลยครับ ครับไฟแดงโอเคนะครับ
โอเคนะผมแกงพร้อมโอเคนักมวยกลางเวที
ถ้าพร้อมแล้ว ยกที่สอง เราทู
สู้ลูกสู้ลูก
การจะตกนะครับนักมวยรู้สึกว่านักมวยทั้งสองฝ่ายนี่
สู้ลูกสู้
เริ่มเหนื่อยล้าแล้วนะครับ
หมัดขวาครับ
อย่ายอมแพ้
ไฟแดงปล่อยหมัดขวา
แล้วไป
ปล่อยหมัดขวาแล้วเอามาคัดหมัดขวาเฉียวหน้าฝ่ายน้ำเงินไปปล่อยหมัดขวาเฉียวหน้าฝ่ายเงิน
ที โดนแล้วโดนแล้ว
ปั๊บปั๊บ
ไป
ยัด
มีท่านผู้ชมนะครับบอกว่าโอ้โหต่อยกันไวมากดูไม่ทันขอเป็นภาพสโลว์ได้ไหมครับ
ได้เดี๋ยวเราสโลว์ให้เลยฮะเดี๋ยวกลางรายการ
ขอเป็นภาพสโลว์นิดหนึ่งช่วงที่ฝ่ายแดงปล่อยหมัดยิงตรงเข้าไปหมัดขวา
ครับ เมื่อกี้มองไม่ทันใช่ไหมครับ
ครับผม
เอา slow เลย slow แบบช้าๆเลย
ตึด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 
เอา slow
ใช่ค่ะ
slow slow คือช้า
ก็ที่บ้านหนูอย่างเงี้ยคือ slow คือเร็ว
แล้ว speed อะ
speed
กวน speed ก็เร็วแต่ slow ช้า
เอาละค่ะ โอเคค่ะ
ภาพ slow ครับ ไปแล้วครับ
ค่อยๆไป
ฝ่ายแดงเข้ามาฝ่ายแดงเข้ามานะฮะ
ดู หมัดไหนครับหมัดไหน
น้ำเงินกำลังจะง้างขา น้ำเงินจะง้างขาเดินเข้ามาฝ่ายแดงก็เดินเข้าไปเดินเข้าไปเข้าไปถ่วงเวลาทำไม
ทำไมไม่ง้างขา
เดินเข้ามาดิ เนี่ยเห็นไหมเขาเรียก
เงินอ่ะ
ตึ๊ด ปล่อยหมัดขวาปล่อยหมัดขวาเฉียวหน้า
slow ช้าไป slow ช้า slow โอ้โหเป็นภาพ slow ที่ช้า
อุ้ย อุ้ย
โอ้ย
เฉียวจมูก เฉียวจมูกไปนิดเดียว
slow ซ้าย หมัดซ้ายหมัดซ้ายหมัดซ้าย
ปล่อยหมัดซ้าย ปล่อยหมัดซ้ายเฉียวจมูกแล้ว
เฮ้ย
อะไรอะค่ะ
หมดยกครับหมด
อะไรอะสโลก่อน
ทำหมด
อะไรเนี่ย
เดี๋ยว เมาแล้วก็ตีมั่วซั่ว ที่หลังขึ้นบ้านใหม่ไม่ต้องไปเลย
มันหลุดจริงพี่ไม่
ที่บ้านไม่ต้องไปวิดีโอคอหา
พี่ไม่ได้ตั้งใจ
กินที่บ้านเดี๋ยวส่งไปให้
โอ้ เป็นอย่างเงี้ย เป็นอย่างเงี้ย อะไรไม่หล่นอะไรตอนนี้ เห็นไหม โดนด่าอะไร
เนี่ยพูดด่ากันอีกแล้ว
วันไอ้ยกที่สาม เราที่มา ไปแดงเข้าไปฮะไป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 
หนู ยุกยิกดูด้วยฮะน้องมวยหนึ่งฝ่ายน้ำเงิน
นั่นหูรับตาต่อยจะบ้าเหรอ
ต้องถอดสูททำไม
ใช่
ร้อนนะสิ
มา
เราที่ ฝ่ายแดงเข้าไปครับจับคอฝ่ายน้ำเงินจับคอฝ่ายน้ำเงินล็อกคอตีเข่าล็อกคอเตะ
แทงเลย
เตะ
ตีเข้าไปเลยตีเตะ
เตะ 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 เตะ
คู่แข่งอาจารย์เป็นหนึ่งเลยนะ
อ๋อสินแสเป็นหนึ่งเหรอเจ๊คือ
สินแสเป็น10
เป็น10นี่ลูกค้า
ผัว ไม่ใช้หวีนะซื้อกล้วยมานะทีเดียวจบเลย
มันเกี่ยวอะไรกับกล้วยอ่ะ
อ้าวกล้วยมันเรียกเป็นอะไร
เครือ พี่อยากอยู่กับติ๋มตลอด อยากอยู่ใกล้ๆติ๋มเลย
อะไรอะ อะไร
เจ๊
อะไร
เจ๊ ความรู้สึกผมเหมือนไม่ได้คุยกับติ๋มอะ
ไปคุยกับใครอะ
เหมือนคุยกับ